สิ่งที่เราจะได้จากการไปโรงเรียนนะคะก็คือ หนึ่ง ลูกได้ ฝึกการเข้าสังคมนะคะ หนึ่ง ฝึกการเข้าสังคม สอง นะคะ เรียนรู้เรียนแบบทำตามเพื่อนๆนะคะ เห็นสิ่งแวดล้อมใหม่ มีคำศัพท์ใหม่ๆ มีท่าทีใหม่ๆนะคะ สาม นะคะ มีการฝึกการช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นนะคะ เราอาจจะเห็นได้ว่านะคะ เวลาอยู่ที่บ้านลูกไม่ยอมทำอะไรเลย ลูกไม่เชื่อเราเลยนะคะ แต่เมื่อไปอยู่ที่โรงเรียน ทำไม ยอมนั่งทานข้าวล่ะ ทำไม ถึงฟังคุณครูล่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ ได้กลับมาอีกอย่างคือน้องจะมีสมาธิมี จดจ่อมากขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราก็ต้องดูเป็นข้อๆไปเนาะ
Okay, okay, okay.